พี่ๆคราวที่แล้วนะคะ ที่เฟิร์นแบบว่าอยู่สัมภาษณ์ไม่ได้จริงๆคราวที่แล้วมีงานต่อเลยแบบรอกันยาวนิดนึงค่ะมาถึงวันนี้
อืมแล้ววันนี้สภาพจิตใจของเฟิร์น
หลายคนเป็นห่วงเราอะไร
สภาพจิตใจก็ ก็เออเฟิร์นไม่คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจะมีวันนี้อะเนาะก็ยอมรับว่า เสียใจมากค่ะเสียใจมากแต่ว่าก็เข้าใจค่ะพอมาถึงวันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันอย่างที่นายเขาได้ตอบไปเนาะที่เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ ก็มันเป็นเอ่อเป็นเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้ว
อืมแสดงว่ามันใช้เวลาหลังตั้งแต่กลับมาจากทริปสวิต อืม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่เราก็คุยคุยกันมาค่ะ
อืม
อะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้อง ต้องตัดสินใจที่ไปออกแล้ว
มันเออจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอพอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะ มันยากนะกับการตัดสินใจครั้งนี้ ยาก
ยากค่ะยากมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นตรงกัน
จริงๆเราใช้เวลาปรึกษากันนานไหมคะที่แบบตัดสินใจ
มันเราคุยเรื่องนี้มาสักพักอยู่แล้ว
ใครเป็นคนเริ่มเอ่ยปากบอก
คือเราคุยกันจริงๆค่ะเราเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกันเรา
ค่ะ
เจอทุกอย่างมาด้วยกันเราเข้าใจ
เฟิร์นมองตรงลูก
ทุกอย่างเราเข้าใจกัน
อย่างที่ผ่านมามันมีผลกระทบยังไงเพราะว่าด้วยข่าวลือมันมีออกมาหลายทางมากสำหรับใบเฟิร์นมันกระทบถึงตัวยังไงบ้าง
อา ข่าวค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
หมายถึงเรื่องข่าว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 ลืออ๋อเรื่องข่าวลือเฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะไม่ได้เครียดเลยเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเฟิร์นก็จะไม่ไม่ได้ไปกังวลนะ
ข่าวลือต่างๆอืม พอมันมีปัญหามันมันนอกจากสองคนแล้วมันเขามีการโยงไปคนอื่นตรงเนี้ยใบเฟิร์นรู้สึกไงกับข่าวนี้
เออก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเนาะเฟิร์นอยากยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่เฟิร์นกับนายคุยกันแล้วตัดสินใจจากเราสองคนจริงๆ
อืมแต่วันนั้นเฟิร์นได้ดูนายแถลงใช่ไหม
ได้ดูได้ดู
เออรู้สึกไงบ้างตามที่เขาพูด
รู้สึกยังไงหลายคนสงสารกับช็อตที่เขาร้องไห้
ก็ก็ให้กำลังใจกันแหละค่ะก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะ เออเจ็บปวดเนาะแต่มันเป็นทางที่แบบว่ามันดีที่สุดแล้ว
อืมแสดงว่าการที่นายบอกว่าลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนทุกวันนี้ก็คือยังเป็นเพื่อน
ยังเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีค่ะก็ยังมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
กันเหมือนเดิม แสดงว่าหลังจากวันที่เขาแถลงแล้วเราได้มีการพูดคุยกับเขา
ยังคุยค่ะยังคุยก็ยังถามไถ่อยู่ปกติ
จริงจริง
อ่า
ๆ เป็นห่วงเขาไหม เพราะเขาเครียดมากวันไหมวันนั้น
เป็นห่วงค่ะจริงๆเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในทุกอย่าง
อ่า
เฟิร์นคะอย่างหลายคนก็ยังลุ้นโอกาสที่เราจะกลับไปเป็น เป็นแฟนโซน
เอ่อในอนาคตคนก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะแต่ในวันนี้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อะค่ะ
เออเพราะว่าหลายคนมองว่าวันนี้ใบเฟิร์นก็ดูไม่มีรอยยิ้มหมายถึงว่าทวงคืน <laughs> ทวงคืนรอยยิ้มของใบเฟิร์นกลับมารู้สึกยังไง
<chuckles> เฟิร์นก็ยังมีรอยยิ้มเนาะ แต่ว่าก็ต้อง ก็ต้องให้ระยะเวลาเฟิร์นในการแบบดูแลตัวเอง เอ่อ ดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะ แต่เชื่อว่ามันก็ มันก็จะดีขึ้น ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ มีกำลังใจหลายอย่างรอบตัวเฟิร์นเยอะมากค่ะ มีครอบครัว มีเพื่อน ๆ มีผู้จัดการ คือ แล้วก็ยังมีแฟน ๆ ที่เฟิร์นเห็นอยู่ตลอดในทุกช่องทาง ก็อยากจะขอบคุณมาก ๆ มัน มันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริง ๆ
กับการเลิกครั้งนี้มันกระทบไปถึงครอบครัวเราที่บ้านเราว่ายังไงบ้าง
แสดงว่านะ
เอ่อ หลังจากที่เฟิร์นกับนายได้พูดคุยกัน แล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนเนาะ เฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วย แล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะ ทั้ง สอง ครอบครัวก็เข้าใจ แล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะ
อืม
อย่างครอบครัวเฟิร์นเขาอาจจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนาะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นไม่ใช่คนในวงการ อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจทุกอย่าง แล้วก็ยัง support เราเหมือนเดิม
อืม ยืนยันว่าผู้ใหญ่ก็คือเข้าใจเข้าใจดี
ใช่ ทั้ง สอง ครอบครัวเข้าใจใช
ทั้งสองครอบครัว
อย่างเมื่อ่ กี้ที่เขาถามว่าคนทั้งประเทศเชียร์เรา
อ่า
เราช็อกกับเรื่องที่เราเกิดขึ้นมันก็มีคอมเมนต์ว่าพี่ขอโทษนะเลิกทั้งที่ยังรักเฟิร์นรู้สึกยังไง
อืม รู้สึกยังไง เฟิร์นว่ามันก็เป็นการได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหน มันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม
ณวันนี้เรา move on มาได้ไกลขนาดไหน
ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะ เฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะ แล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดา
อืมเฟิร์นจัดการกับความรู้สึกตัวยังไงในในช่วงที่ข่าวหลายๆอย่างมันถาโถมเข้ามาหมดเลยทุกประเด็นทุกทุกเรื่องทุก
มันหนักไหมสำหรับตัวเราเองมัน เยอะไปหมด
อืม
เอ่อ เรื่องข่าวอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นเนาะ ปัญหา อาจจะมีเรื่องแบบ อืม สุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจกัน ความรัก แล้วก็ความหวังดีแค่นั้นเอง
อืมอย่างคำที่เราโพสต์คำว่าแหลกสลายมันสื่อถึงเท่ากับ
เท่ากับตอนนั้นมี เอ่อ เฟิร์นเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องทิชาค่ะ กับทางช่องวัน ซึ่งอันนั้นก็หนักหน่วงเหมือนกัน อาจจะแบบสถานการณ์เนาะ เฟิร์นเข้าใจจังหวะมัน
แต่หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าคำนี้เหมือนรู้สึกเหมือนใบเฟิร์นแบบอาจจะรู้สึกเจ็บปวดมากอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ วันนั้นมันก็เป็นในฐานะตัวละครของทิชาเนาะ ซึ่งจริง ๆ ตัวละครนั้นก็เจ็บปวดเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง เอ่อ on air แล้วอาจจะได้ ได้ทราบสาเหตุ
แล้ววันนี้เฟิร์นอยากจะฝากบอกกับคนที่เขาเชียร์คู่เรา
เขาเชียร์เรามาตลอด อะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้างคะ
เขาก็สลายไปเหมือนเรา
อืม ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกเลย กำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์น กับเรามาก ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ ๆ
อืม
ยายใบ
เออ
จะ
สุดท้าย
ฉันโอเค
เออ
อืม
อยาก
งั้นวันนี้โอเคแล้วนะ
ไม่ไปถามว่าร้องไห้กับเรื่องนี้
เออ
โอเคขึ้นค่ะ โอเคขึ้นตามลำดับ
อ่ามิดยังมีอะไรเราได้เราได้อะไรจากความรักครั้งนี้บ้างเออ
ได้อะไรเหรอคะ เฟิร์นว่าอย่างที่เฟิร์นบอกนั่นแหละ เป็นความรักในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่า มันอยู่ในสถานะไหนเราก็รักและหวังดีต่อกันได้
อืม
เพราะหลายคนมองว่าเฟิร์นมีความรักที่ไรมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งๆที่เรื่องอื่นเฟิร์นก็คือ success ในชีวิตหมด
ประสบความสำเร็จทุกอย่างอืม
เฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์น
แล้วตอนนี้
ความรักที่เกิดขึ้นแล้วเฟิร์นก็มีความสุขนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในชีวิตอะค่ะ
อืม ยังเรียกว่ามีความหวังกับความรัก
มุมมองความรักเป็นยังไง
เออ
มีมีมันจริงๆมันมีความสุขนะคะมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันแบบเป็นเรื่องที่แย่หรือว่าเลวร้าย
เออ อืม
จริงๆมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปด้วยอายุที่มันโตขึ้นกับประสบการณ์ที่มันผ่านมาล่าสุด
มันก็โตตามเราไปเรื่อยๆแหละค่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาซึ่งเฟิร์นว่าเฟิร์นชอบนะมันก็ดีในอีกแบบหนึ่ง
อืม สุดท้ายแล้วเนาะฝากบอกอะไรกับสองด้อมแล้วก็ประชาชนทุกคนที่
ที่เขายังจิ้นเราตั้งแต่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงวันเป็นแฟนแล้ววันนี้ลดสถานะ
ที่ยัง เออ อืม
ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
โอเคครับเฟิร์นลูก
โอเคขอบคุณนะคะเฟิร์นขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ